NS MAHIDOL Core value Noble Synergy Moral Accountability Human Respect Innovation Direct toward Excellence Onward Improvement Leadership Innovation สร้างนวัตกรรม เกิดปัญหา รวบรวมข้อมูล ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมและเรียนรู้สิ่งใหม่ เริ่มลงมือทำนวัตกรรม ทดลองและนำไปใช้งาน การสร้างนวัตกรรม ถือเป็นอีกสิ่งอย่างที่จะช่วยให้องค์กรการพยาบาล มีการพัฒนาอย่างก้าวหน้าและต่อเนื่อง ช่วยให้มีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาอำนวยความสะดวกและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมช่วยส่งเสริมการเรียนการสอนในองค์กร หรือนวัตกรรมช่วยส่งเสริมสุขภาวะให้กับผู้ป่วย